สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่พี่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ผมและวันนี้พี่ๆผมก็มากับน้องน้ำมนต์นะพี่ๆนะ ก็วันนี้เราสองคนเนี่ยก็ พี่ๆผมก็จะเล่าเรื่องกันนะ ก็คือพี่ๆน่าจะรู้จักกับลุงชัยนะครับ ลุงชัยที่อยู่กับแดงนะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ไปหาลุงชัยมานะ ลุงชัยบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยจะมาหานะ แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน แกบอกแกนัดกับเพื่อนไว้นะว่าเพื่อนจะมาหา สั่งให้ผมเนี่ยขึ้นมาหาเพื่อนเขาทีนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาจะมาถูกหรือเปล่านะ มาในหมู่บ้านนะ ก็เขาบอกให้เดินตามน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพื่อนลุงชัยนะก็น่าอายุไล่เลี่ยกันนะพี่ๆ ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กนะเขาบอกเขารู้จักกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองไปตามหาดู แต่งตัวยังไงไม่รู้นะ เขาบอกใส่สลงเหมือนกันนะ เหมือนกับลุงชัยเลยคล้ายๆกัน ก็นั่นแหละพี่ๆ เดี๋ยวเราไปตามหากันนะ ไม่รู้ว่าเขามาถึงไหนแล้วหรือมาถูกทางหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะไปตามหาให้ลุงชัยนะ แล้วก็เอาไปส่งให้ลุงชัย เพราะว่าเป็นเพื่อนลุงชัยนะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเรารีบตามหากันเลย ไม่อยากเสียเวลาละ ตอนนี้คือยุงเยอะมากๆ ไป เราจะเดินตามน้ำขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะ เดินตามเลาะริมน้ำขึ้นไปนะ อายุเขาเนี่ยน่าจะไล่เลี่ยกับลุงชัยแหละแค่ดูการแต่งตัวก็น่าจะรู้นะ ถ้าเจอนะ แต่ว่าถ้าไม่เจอเนี่ยก็กลับไปบอกลุงชัยว่าไม่เจอแล้วกัน ผมมาผมก็ไม่ได้มาตัวเปล่าพี่ๆ ผมมีอาวุธมานะ ผมมีลูกปิงปองติดตัวมานะครับ เอาไว้ป้องกันตัวนะ สถานที่ตรงนี้คือสวยมากๆเลยพี่ๆดู สวยนะ โอเคพี่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าผมชอบนะพี่ๆลุงชัยนะแกอารมณ์ดีนะ แบบเป็นคนแบบอารมณ์ดีแล้วก็มีสีสันนะ ผมเคยไปเจอแกแล้ว แต่ว่าผมไม่เคยได้ร่วมถ่ายคลิปกับแกเลย ผมดูจากในคลิปแดงเนี่ยเขาอารมณ์ดีแล้วก็ไปเจอตัวจริงเนี่ยคือ ดีมากๆพี่ๆแบบนิสัยเขานะทางไหนวะเขาบอกลุงชัยบอกให้เดินตามน้ำขึ้นมานะ เมื่อกี้น้ำมนต์ใส่รองเท้ามา มันขาด ก็เลยถอดทิ้งไปเลย อากาศร้อนแบบนี้พี่ๆ น่าเล่นน้ำมากๆ เลยนะ ดูนะ โคตรน่าเล่นน้ำอ่ะ
ใช่ป่านี้หรือเปล่า
แกไม่ได้ แกบอกชื่อให้ผมอยู่นะ แต่ว่าผมจำไม่ได้นะ เพื่อนแกชื่ออะไรนะ เพื่อนลุงชัยอ่ะ
ว่าเจอคนอายุประมาณเข้าเราก็ถาม
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำมนต์
เหรอ
ใช่ป่ะใช่ลุงชัยใช่เพื่อนลุงชัยป่ะ
ใช่ปะเนี่ย
ลุง
ลงไปได้นะ
ใช่เพื่อนลุงชัยเปล่า
ไม่เห็นเลยอ่ะลูกเอ้ย
ลุงใช่เพื่อนลุงชัยไหม
อ๋อ พอเข้าจะเดาออกนะ เออ ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วลูกเอ้ย
พี่เพื่อนลุงชัยนะ
มีธุระอะไรหรือ
นี่ลุงแล้วบ้านลุงชายปะเนี่ย
ยังเลยลูกยังเลย
เขาบอกลุงชัยบอกให้มาตามลุงเนี่ย
อ๋อ เอางั้นเลยเลย
ลุงไปไหนมาเนี่ย
อืม
ไปไหนมาเนี่ยลุง
พอดีว่าก็มาหาผักหาหญ้าแถวนี้ล่ะลูกเอ้ย เออ แล้วชายมันอยู่ไหนล่ะยังไม่เห็นเลยลูก เอาไงล่ะลูกเอ้ยพอเห็นมันมั่งไหมลูก
เขาอยู่ข้างล่าง
ชัยอยู่ข้างล่างเขานู่นน่ะ
เออเออเออ
ลุงชัยอ่ะ
เออเออ อืม
หนึ่งนะพี่
ไม่ได้เจอกันหลายปีดีดักนะเออ
ลุงเดินดีๆนะ
ทางนี้ลุง
อืมอืม
เพื่อนลุงชัยนะพี่นะ
ลุงชายมันก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วล่ะลูก
เนี่ยเขาบอกให้มาตามลุงเนี่ย
มีธุระอะไรก็มาคุยกันได้นะ
เขาบอกให้มาตามลุงเนี่ยเขาบอกว่าจะลงไปเที่ยว หาเขาใช่ไหม
อืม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 เป็นอย่างนั้นเนาะอืม
ลุงแกเป็นคนอารมณ์ดีนะ คุยกับแกนะ
มา มีอะไรก็ว่ามาลูกเอ้ยเออ
ลุงชายให้ลงไปเที่ยวหา
อืมอืมได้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  อืม
ลุงรออะไรนะลุงไม่ลงให้ลุงชายอะไร
โอ้ พอดีว่านึกได้ก็เลย ว่าจะลงไปเที่ยวหาแหละลูกเอ้ย
แล้วลุงไปถูกไหมเนี่ยถ้าไปคนเดียวอะถ้าผมไม่มาตามเนี่ย
อ๋อ ลุงก็ไปไม่ถูกแล้วลูกเอ้ย ต้องให้หลานหลานหรือว่าอะไรนี่แหละพาไปละลูกเอ้ย
ครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปน้ำมนต์ประคองเขาหน่อย ประคองเขาหน่อยนะ
อืมอืม
ถ้าลุงเหนื่อยก็นั่งพักก่อนนะ
ขอบใจมากนะลูกเอ้ยขอบใจมาก โอ้ โอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
เขาบอกเขาไม่ได้เจอกับลุงชัยตั้งนานแล้วนะ
คิดถึงใครวะเนี่ยลุง
เออ
ลุงเป็นเพื่อนกับลุงชัยตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
เออมันก็คงอย่างนั้นละลูกเอ้ย ไม่ได้เจอกันตั้งหลายสิบปีดีดาบแล้วลูกเอ้ย
โอ้
คิดถึงมันก็อยากจะไปไม่มีใครพาไปเลยลูก
วันนี้ลุงก็มาเองเหรอ
อ๋อพอดีว่ามาหาผักหาหญ้าก็เลย แวะลงมานี่เผอิญก็มาเจอหลานนะลูก
อ๋อ หิวน้ำไหม
โอ้โห ช่วยได้ก็ มันก็โอเคอยู่เนาะ
น้ำมันพาเขาลงไปใกล้ๆริมน้ำไปกินน้ำ
น้ำแบบ
น้ำเขียวนี่มันบริสุทธิ์น้ำนี่มันไม่
ใช่น้ำตรงนะบริสุทธิ์นะ
ลุงชื่ออะไรนะ
น้ำธรรมชาติ
ลุงเดี๋ยวไปนั่งใกล้ๆริมน้ำตรงนู้นมานั่งพักแป๊บนึงผมเดินขึ้นมาเหนื่อยมากๆเลย
ลุงชื่ออะไรไม่รู้จักชื่อลุงเลย
เออลุงชื่ออะไรครับ
เอ้ยลุงก็ชื่อลุง แนะเนาะ
ลุงแนะ
ลุงแนะลุงแนะ
ลุงแนะ
อ่าใช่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 
อ๋อลุงแนะ เขาชื่อลุงแนะนะพี่ๆนะลุงแนะ เดินดีๆนะ ไม่นึกว่าจะมาเจอตรงห้างสมิงตรงนี้นะพี่นะ
เออ บรรยากาศตรงนี้มันก็ดีนะ สดชื่นดีโอ้ มาผักหญ้าก็เย็นฉ่ำเลย อืม
เขาชื่อลุงแน่นะพี่ๆนะลุงแน่
ต้องฝากลูกหลานไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีลูกหลานพยุง ลุงก็ไม่ไหว
แกกินน้ำ ลุงแน่ลุงแน่นะครับผม แล้วลุงมาลุงไม่เจออะไรเลยเหรอ
เออ ลงมาเมื่อตะกี้ก็ไม่มีใครเลยลูกเอ้ย เดินมาตัวลำพังก็ไม่เจอใครเลย
ไม่เจอใครเลย
เออ
เดี๋ยวพาไปหาลุงชัยนะพี่ๆนะ ตอนนี้ขอนั่งพักกันก่อน คือ เดินขึ้นมาร้อนมากๆแล้วก็เหนื่อยด้วยตอนนี้วันนี้อากาศแบบ ค่อนข้างร้อนเลยนะ นั่งพักก่อนลุง เดี๋ยวคุยกันก่อน เดี๋ยวผมพาไปหาลุงชัย โหตรงนี้อากาศเย็นมากๆเลยนะพี่ๆนะ ลุง นั่งพักก่อน
เดี๋ยวลุงขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณขอบคุณโอ้โห
แกยังเดินไหวนะพี่ๆนะแกเดินมาถึงนี่เลย
เออ มาได้เจอไอ้ชายมันก็นานเลย
บรรยากาศตรงนี้คือเย็นมากๆเล่าเรื่องลุงชัยให้ผมฟังหน่อยดิ
ตอนสมัย ตอนเด็กๆข้าก็เอามาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆป่านนี้ไม่รู้เป็นยังไงมั่ง
หมายถึงลูกลุงอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ ลุงชัยนี่คือเพื่อนลุงไม่ใช่เหรอ
แต่ว่ามันมีเพื่อนของอีกเพื่อนหนึ่งที่ว่ามาด้วยกันสมัยตอนเด็กๆไปด้วยกันหายไปเลยไม่เห็นกลับมาหาลุงเลย หลายปีแล้ว
อ๋อ
คิดถึงมัน จะอยากจะไปหามัน ไม่เจอมันสัก ครั้งหนึ่ง ก็เลยเห็นลูกหลานขึ้นมาเจอลุงนี่แหละก็อยากจะให้พาไป เที่ยวหาหน่อย
เหมือนกับว่าพี่ๆนะก็คือ อะไรอะ ความจำเขาบางทีก็อาจจะหลงลืมได้นะ
ใช่ใช่ลุงก็หลงหลงลืมลืมนะอืม
ก็คือลุงชัยเนี่ยให้ผมเนี่ยมาตามลุงเขานะลุงแน่นะเขาชื่อลุงแน่
ใช่ก็คนเดียวกันละลุงดีใจตายเลยนะอืม ขอสาธุภาวนาให้ได้เจอกันน้อยนะลุงคิดถึงมันอืม
ครับผมเดี๋ยวผมพาไปหา ลุงชัยนะ
อ่าดีดีดี
ลุงชัยที่อยู่กับแดงอะใช่ป่ะ
ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ใช่
นั่นแหละน่าจะคนเดียวกันแหละที่ให้มาตามลุงอะ
ถูกต้องคนเดียวกันนั่นล่ะลูก
โอเคพี่ๆเดี๋ยวนั่งพักกันก่อนคือเหนื่อยมากๆเลยร้อนด้วย ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเล่นน้ำก่อนนะ ล้างเนื้อล้างตัว
อืม
ลุงแน่เล่นน้ำไหมร้อนไหม
อ่าได้ได้ได้
ร้อนนะเล่นน้ำก่อน
เล่นน้ำท่วมลูก
พี่ๆลุงแกเนี่ยร้อนนะ จะลงเล่นน้ำนะ
จริงอ่ะ
ควันขโมงนะพี่ๆเมื่อกี้ผมลองจุด ปิงปองลองดูนะพี่ๆนะเพราะว่ามันจุดไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ลุงแกลงเล่นน้ำแล้วแกบอกอากาศร้อนมากๆแกลงไปทั้งตัวเลยนะ
โอ้ เย็นเย็นลูกเอ้ยเย็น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 มากๆเลยสดชื่นนะโอ้สดชื่นมากๆเลย
<laughs>
อืม
ลุงแน่ลุงแน่เขาชื่อลุงแน่นะครับ
อีกนานหลายปีเลยทำไมดูหน้ารูปหล่อแท้
แกมีไม้เท้ามาอันหนึ่งนะ
เออ
<coughs> ลุงหนาวยัง
<coughs> อืมกินได้กินได้กินได้
ลุง ลุง ลุงรู้จักชาวเมืองลับแลบ้างป่ะ
อืมเท่าที่ได้ยินมาก็พอเข้าหูนะ อืม
ชาวเมืองลับแล
อืมอืมอืม
อร่อยไหม
อืมอืม มันก็พอได้อยู่ละอืม
พี่แกบอกแกจะเล่าเรื่องเมืองลับแลให้ฟังนะ ลุงเคยได้ยินมาใช่ไหม
ก็พอได้ยินมาบ้างนะลูกเอ้ย
แล้วลุงเคยเข้าไปไหม
แต่ว่าเคยเข้าไปอยู่หนเดียวลูก นอกจากนั้น ลุงไม่เคยไปที่นั่นอีกเลย
อ่ะแล้วลุงเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
มันต้องมี ผู้เชี่ยวชาญที่นำทางไปได้
อืม
ถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาไม่ได้
ครับ
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญไปเท่านั้น
ครับผม
อืม อืม อืม
แล้วข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงลุง
มันเป็นสลับ ซับซ้อนมากมายเลยลูกบอกไม่ถูก
เป็นป่าเหรอครับหรือว่าเป็นเมือง
มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแหละ มัน ไม่เชิงกับลับแล อืม แต่ส่วนมากก็ คนเข้าไปส่วนมากก็คงไม่ได้กลับละลูกเอ้ย
อ๋อถ้าคนเข้าไปนี่ส่วนมากไม่ได้ออกมาเหรอ
ใช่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 
เหมือนตำนานที่เล่าไว้เลยนะพี่ๆนะ เหมือนคนในเมืองลับแลบอกอ่ะที่ ถ้าคนเข้าไปแล้วอาจจะไม่ได้ออกมานะ
ต้องมี ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่ว่าจะสามารถ นำทางกลับมาได้เท่านั้น
ต้องมีบุญบารมีด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง ถ้าคนไม่มีบุญ
และ
ก็คงจะออก
แล้วข้างในเนี่ยมันมีเห็นเขาบอกว่ามีทองเยอะแยะเลยใช่ไหมลุง
ยาก ถึงจะมีก็ไม่สามารถเอากลับไปได้สักชิ้นเดียว
ใช่ไหม
ถูกต้อง เพราะว่ามันมีเจ้าของอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่สามารถนำออกมาได้
ใช่ใช่เขาพูดถูกนะพี่ๆนะ มีเจ้าของนะผมก็ลองถามเขาดูตามที่ผมได้ยินมาเลยนะ ไปเราเดินทางกลับแล้วดีกว่านะ
อืมอืม
กลับไปหาลุงชัยดีกว่า
เอาซะละล่ะ
ลุงหนาวแล้วเหรอ
อืม
ไปเราลงไปกันแล้วนะพี่ๆเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับจะเดินทางกลับกันแล้วเดี๋ยวให้ลุงแกเนี่ย พาลุงแกกลับก่อนเพราะแกหนาวแล้ว โอเคพี่ๆเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลุงเขาเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีนะ ผมนึกว่าผมจะเจอแบบตัวอันตรายหรืออะไรซะหน่อย ไม่มีตัวอันตรายนะแถวนี้ ผมเตรียมมาเยอะเลย เพื่อที่ว่าเอาไว้ป้องกันตัวนะ แต่ก็ไม่มีอะไรนะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันละ